สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> พี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยกับวันฝนตกตกพี่น้องค่ะทำงานบ้านไปนะคะทำงานบ้านไปก็ <laughs> ฝนตกไปนะคะ พี่น้องเพราะยายจ่อยใกล้จะกลับบ้านแล้วเนาะใกล้จะกลับเมืองไทยยายจ่อยก็เลยมาทำความสะอาดห้องน้องแคคตัสของยายจ่อยก่อนนะคะ ซึ่งเช็ดหน้าต่างเนาะหน้าต่างกระจกแล้วก็ ทำงานไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจกับยายจ่อยเนาะซึ่งยายจ่อยก็นี่แหละ ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ ก็ทำความสะอาดห้องไปอะไรไปเนาะก็นี่เลยนะคะ มาเดี๋ยวยายจ่อยจะให้ชมบรรยากาศข้างนอกเนาะฝนตก ฝนตก ทั้งวันทั้งคืนเป็นอาทิตย์นะคะ พี่น้องค่ะคือยายจ่อยออกจากบ้านไม่ได้ แล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดี แต่ก็ลุกขึ้นมาทำนั่นทำนี่เล็กๆน้อยๆกันไปนะพี่น้องเนาะมาค่ะชมบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่าว่า มัน <laughs> ทรมาน <laughs> การออกจากบ้านไม่ได้นี่คือมันความทรมานของยายจ่อยโอเค ไปชมกันดีกว่าค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ยายจ่อยเนาะก็ ทำความสะอาดเนาะนี่ กับต้นกับห้องน้องแคคตัสของยายจ่อยเนาะต้นไม้ต้นไร่อะไรน้องแคคตัสก็เอามาวางเรียงกันไว้ข้างล่างนะคะ <laughs> เรียงกันไว้แล้วก็เช็ดขอบหน้าต่าง เช็ดกระจกหน้าต่างบ้านนะคะแล้วก็ปีน โต๊ะปีนเก้าอี้กันด้วยนะพี่น้อง นี่ ก็เช็ดกันไปละค่ะทำความสะอาดกันไปเนาะหญิงไทยนะคะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ทำงานเล็กๆน้อยๆทำงานบ้านงานอะไรไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอาชีพแม่บ้านใช่ไหมดูแลสามีดูนะบรรยากาศข้างนอกดูมันแฉะมันแยะมันเละมันเทะอะไรจะขนาดนั้นนะพี่น้อง นี่ นี่นะคะ เละเทะมากนะคะ บรรยากาศเนาะก็คือความหนาวความเย็นนะคะ คือหนาว ฝนตกแล้วอากาศเย็นนะพี่น้องช่วงนี้อากาศก็จะประมาณ 10 กว่าองศานะคะ แล้วก็ช่วงกลางคืนก็จะประมาณ1-2 องศาหรือ 0 องศาแล้วนะคะ ดูบรรยากาศข้างล่างนะ นี่เนาะพี่น้องสนามเด็กลงเด็กเล่นอะไร บรรยากาศเงียบเชียบนะคะ เหมือนหมู่บ้านผีสิง ฝนก็ตก ยายจ่อยไม่อยากออกข้างนอกเลยค่ะ ฝนตกนะคะ สวนก็ไม่ได้ลง แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวให้ฝนหยุดแล้วยายจ่อยก็จะลงสวนนะพี่น้อง นี่นะคะ เป็นภาพบรรยากาศเนาะมันบรรยากาศที่แบบ <laughs> น่าเบื่อหน่าย <laughs> น่าเบื่อหน่ายกับภาพบรรยากาศที่ฝนตกนะคะ พี่น้องค่ะนี่แหละค่ะนะ กับ การใช้ชีวิตของยายจ่อยเนาะนู่นนะ หมู่บ้านนี้ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นตึกเก่านะคะ นู่นจะเป็นตึกใหม่ ตึกสูงๆนู่นตึกใหม่ แต่หมู่บ้านเดียวกันนะคะ พี่น้อง นี่ ตึกนี้ก็ตึกใหม่นะ โอ้น่าเบื่อนะคะ น่าเบื่อ ไปไหนก็ไม่ได้ ไปไหนก็นี้เลย นะพี่น้องนะ <laughs> โอเคพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายจ่อยจะทำงานบ้านต่อเนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เบื่อจริงๆ ใครเบื่อบ้างนะคะ ใครเบื่อก็มาเป็นเพื่อนกันกับยายจ่อยเนาะ <laughs> พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ วิถีชีวิตของยายจ่อยก็เป็นประมาณนี้ โอ้โหพอมาอยู่ในที่โล่งนี่ไอ้จุดตรงนี้นี่ก็คือมันแจ่มโป้นมากเลย <laughs> ก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะนะคะ นี่ <laughs> ก็ทำงานบ้านกันไปอะไรกันไปเนาะพี่น้อง ใกล้จะกลับเมืองไทยแล้วก็คิดถึงพี่น้องนะคะแล้วก็เมืองไทยเนาะคิดถึงลูกหลานคิดถึงทุกคนเลยอะไรประมาณนั้น แต่สุขภาพช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ ก็ต้องถนอมนะคะ ถนอมสุขภาพก่อนที่จะบิน การขึ้นเครื่องบินมันก็ไม่ใช่แบบจะไปกันง่าย ๆ เราก็ต้อง เอาสุขภาพเราให้เต็มที่เนาะพร้อมนะคะเนาะพี่น้องคะการบินนะคะ สภาพกดอากาศข้างบนเครื่องบินนะคะ มันก็จะมีผลต่อร่างกายเราเล็กน้อยนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ พี่น้องขาพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะให้ยายจ่อยพักฟื้นอีกเล็กน้อยนะคะ แล้วยายจ่อยก็จะ กลับมาบู๊สู้เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่พี่ปะทูก็ลงโทษยายจ่อยอีกแล้วนะคะ คือ stop เหรียญไม่ขยับไปไหนอีกแล้วนะคะ พี่น้อง <laughs> ยายจ่อย ยายจ่อยไม่ทราบว่ายายจ่อยไปผิดอะไรทำผิดอะไรตรงไหนอีกนะคะ พี่น้องยายจ่อยพยายามหลีกเลี่ยงอย่างที่สุดแล้ว แต่ก็น่าจะเป็นเพราะยายจ่อยเนาะ เราไปแบบเต็มที่เลยอะไรประมาณนั้นนะคะ พี่น้องโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนนะคะ พี่น้องค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ